ผมกลับมาแล้วครับ แน่นอนนะครับว่าคอนเซปต์การนำการ์ดจากเมะหรือมังงะ มาสู่ในโลกแห่งความเป็นจริงอย่างชุด Animation Chronicle ปี 2022 นี้นะครับ และนั่นรวมถึงกับ Prismatic Secret Rare ของชุดนี้อย่าง Blue Eyes White Dragon เวอร์ชันภาษาอังกฤษด้วยแล้วเนี่ย แม่บล็อกนี้มีอะไรเจ๋งๆบ้างอีกไหมเนะครับ ผมเองก็คาดหวังนะครับว่าจะมีอะไรที่แบบพีคมากๆในการออกแบบอาร์ตยูกิโอในครั้งนี้นั่นเองนะครับ ขอขอบคุณ คุณแทนโวลส์คุณชก1/2นภัสอารามวัฒนพงศ์คุณจีโน่ VBC คุณเอคาชิเทส และคุณคิมมี่ณัฐวุฒิที่สมัคร Membership ของช่องเราด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่สมัคร Membership ของช่องเราก็อย่าลืมไปสมัครกันด้วยนะครับ Animation Chronicle ปี 2022 นะครับ ก็คือบล็อกที่นำการ์ดจากเมะและมังงะมาสู่โลกแห่งความเป็นจริง อีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าบล็อกนี้นะครับก็เต็มไปด้วยการ์ดจากเมะมากมายที่อยู่ในความทรงจำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระโหลกแก้วจากภาค 5D หรือสัตว์อัญมณี Advance จากภาค GX หรือแม้กระทั่งการ์ดใบหนึ่งที่ผมมองว่าพีคมาก ๆ ที่เห็นในตอนเกริ่นนะครับ ก็คือ Doodle Beast นั่นเองครับ จากภาค Arc 5 และแน่นอนครับว่าบล็อกนี้นะครับ อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับ มีสิทธิ์ลุ้น Prismatic Secret Rare ของ Blue Eyes White Dragon เวอร์ชัน TCG ด้วยนั่นเองนะครับ ไม่ใช่แค่นั้นนะครับท่านผู้ชม Ultra Rare ที่เป็นใบลึกลับของเราก็เป็น Neo Spacian Aqua Dolphin ด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าบล็อกนี้นะครับก็มีโอกาสเปิดลุ้นได้ Collector Rare ด้วยนั่นเองนะครับ ก็เป็นบล็อกที่เรียกได้ว่าเจ๋งมากๆเลยครับท่านผู้ชม ซึ่งแน่นอนนะครับว่าผมซื้อมาทั้งหมด 2บล็อกด้วยกันนั่นเองนะครับ เพื่อที่จะมาลุ้นว่าเราจะได้ Blue Eyes White Dragon แบบ Prismatic Secret Rare หรือเปล่านั่นเองนะครับ ก็นั่นแหละครับท่านผู้ชมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามา unboxing กันเลยแล้วกันนะครับ ก็โอเคนะครับ มาสู่ช่วง unboxing กับผมทีมอีกแล้วนั่นเองนะครับ ก็แน่นอนนะครับว่านี่ก็คือ Animation Chronicle ปี 2022 นะครับ ขอเอาแค่กล่องเดียวพอนะครับ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวที่ไม่พอนั่นเองนะครับ แน่นอนครับว่าด้านข้างนะครับก็template เดิมเป๊ะๆเลยนะครับกับ Animation Chronicle ปี 2021 นั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าตัวหน้ากล่องก็จะมีกระโหลกแก้วไดโนแทงแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ผมจำชื่อไม่ได้นะครับ แต่น่าจะเป็นธีมของแจ็คเบนคิงนั่นเองนะครับ แน่นอนครับว่า 1 กล่องมี 15 ซองนะครับ และก็สิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับ ถ้าเกิดจะสนับสนุน Yu-Gi-Oh ในไทยต่อไปนะครับ ก็อย่าลืมซื้อสินค้าที่มีมอกของบริษัท Kit and Kit ด้วยนั่นเองนะครับ อันนี้สำคัญมากๆนะครับท่านผู้ชม ซึ่งแน่นอนว่าบล็อก Yu-Gi-Oh ยุคนี้นะครับก็จะมีซีลของโคนามิแปะไว้ด้วยนั่นเองนะครับเพื่อกันการ reseal นะครับเหมือนกับชุด History Archive Collection ที่ผมเคยรีวิวไปก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับฟึบ แน่นอนครับว่าเป็นกล่องกระดาษไม่มีอะไรนะครับ และแน่นอนนะครับว่าเรามาดูในส่วนของตัวซองสุ่มกันเลยแล้วกันนะครับ วู้ ว้าว ในส่วนของซองสุ่มผมรู้สึกชอบเป็นพิเศษนะครับเพราะรู้สึกว่ารอบนี้เนี่ยคือมันสะท้อนมากกว่าตอนที่ผมเคยรีวิว Animation Chronicle ชุดที่แล้วอีกนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าสวยงามมากๆครับ ชเวฟ ปุ๊บ อันนี้ธีม G นะครับ โอ้สายยมณี Advance ครับ Amethyst Cat นะครับ ใบที่ 2 อันนี้ Insector เหรอ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ นี่ธีมอะไรไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกัน และก็การ์ดใบต่อมานะครับ ก็คือ normal parallel rare นะครับ แน่นอนว่าเป็นธีมของ e-hero นั่นเองนะครับ สวยจริงๆครับ ใบเสริมฮีโร่นะครับ แต่รอบนี้เป็น common นะครับ Shark นะครับ สัตว์อัญมณี Advance นะครับ ตัวเต่านะครับ ของแจ็คแมมคิงนะครับ และก็ ultra rare ของเรานะครับ มาแล้วนะครับ ก็คือตัวหน้ากล่องนะครับ ก็คือ Dino Tank นั่นเองนะครับ น่าจะเป็นการ์ดของเคนซันตอน Tag Duel กับโชนั่นเองนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ โอเคนะครับธีมแมลงนะครับ Amazoness นะครับ G นะครับอันนี้น่าจะธีมของ A Dungeon Dice Monster นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ แล้วก็ Normal Parallel Rare ไอตัว Apple เผ่า Cyberse นั่นเองนะครับ ผมคิดว่าไม่น่าได้ Blue Eye Prismatic Secret Rare แล้วล่ะครับ ถ้าเกิดเปิดได้ Collector Rare ก็ตรัสรู้เลยครับ นี้ไม่รู้นะครับ โอ้ มาแล้วครับ Doodle Beast ใบแรกนะครับ เป็นน้อง Stego นั่นเองนะครับ แม่ก็น่ารักดีเหมือนกันนะครับเนี่ย ต่อมาครับ อันนี้ Stonehenge นะครับ การ์ดของลุงที่ใช้กระโหลกแก้วในภาค 5D นั่นเองนะครับ ธีม G อีกแล้วนะครับ แล้วก็ normal parallel rare ของตัวนี้นั่นเองนะครับ อ๋อจำได้แล้ว อันนี้เป็น การ์ด สายใหม่นะครับของไดโนเสาร์นะครับ เป็นเผ่าเครื่องจักรนั่นเองนะครับ เอามาเล่นคู่กับไดโนแทงนะครับ ย่อEntermate นะครับ Magician นะครับของ Odd Eyes นะครับ Ultimate Conductor Tyranno นะครับ มันรีมาในรูปแบบของ Common อันนี้ดีจริงครับ รีมาดีแล้ว ธีม G อีกแล้วนะครับ นี้ไม่รู้ครับ แล้วก็ Normal Parallel Rare นะครับ น่าจะเป็นธีมของพวก Deformer หรือเปล่า นี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนั่นเองนะครับ ชึบ กรงเล็บดำนะครับ อู้กระโหลกแก้วนะครับ ในที่สุดก็ออกมาสักทีนะครับ ก็เป็นการ์ดฆ่าตัวตายนะครับใน Deck 5D นะครับ ที่ยูเซเอามาเล่นแล้วแบบพลิกแพลงได้แบบเจ๋งมากๆเลยครับ อันนี้การ์ดของ DDD นะครับ การ์ดที่เล่นกับการ์ดที่มีความสามารถลูกเต๋านั่นเองนะครับ การ์ดแมลงนะครับ และก็สุดท้ายเป็น super rare นะครับ ใบนี้นะครับเป็น common นะครับ สัตว์อัญมณี Advance นะครับ Cobalt Eagle นะครับ อันนี้ Support Hero นะครับ แล้วก็ Neo Spacian นะครับ สัตว์อัญมณี Advance นะครับ Topaz Tiger และก็สุดท้ายเป็นการ์ด G นะครับ ที่เป็น Normal Parallel Rare นั่นเองนะครับ ฟึบ กับดัก Deformer นะครับ Shark นะครับ นี้ Support Hero นะครับEmerald Total อีกแล้วนะครับ แล้วก็กะโหลกแก้วนะครับ เวอร์ชั่นของ Normal Parallel Rare นั่นเองนะครับ เว็บปุ๊บ นี่กับดัก Amazoness นะครับ Apple อีกแล้วนะครับธีม G อีกแล้วนะครับ อาจจะ Insector แล้วก็ Fake Number 2 นั่นเองนะครับทั้งก็เท่ากับว่าไอ้การ์ดธีมแมลงทั้งหลายแหล่นะครับ น่าจะเอามาเสริมให้กับธีมของ Fake Number 2 นั่นเองนะครับปุ๊บ กับดักเสริมของ Doodle Beast นะครับ อันนี้แมลงนะครับ อันนี้เวชภัณฑ์นะครับที่อยู่ใน deck ของลุงที่เล่นกระโหลกแก้วนั่นเองนะครับในภาค 5D อันนี้ไม่ทราบครับ แล้วก็ Collector Rare ครับ แต่ครับ อันนี้จะเป็น Support ทีมเครื่องจักรนะครับ ซึ่ง ก็สวยอยู่นะครับสำหรับ Collector Rare อันนี้นั่นเองครับ ถึงแม้จะเสียดายไปหน่อยก็เถอะ เพราะว่าเราไม่ได้ Prismatic Secret Rare Blue Eyes นั่นเองนะครับ ชึบTopaz Tiger นะครับ Support Hero นะครับทีม G นะครับ Dungeon Dice Monster นะครับ แล้วก็ Super Rare นะครับเป็นทีม G Link 4 นั่นเองนะครับปุ๊บDungeon Dice Monster นะครับทีม G นะครับของ Jetman King นะครับ การ Support Dino นะครับและ Normal Parallel Rare เป็นของทีม G นั่นเองนะครับชึบ Amazoness นะครับAmber Mammoth นะครับ Intermate นะครับ Ultimate Conductor Tyranno แล้วก็ Ultra Rare นะครับไอตัวหน้ากล่องนั่นเองนะครับ น่าจะเป็นแจ็คแมมคิงนะครับ สวยเหมือนกันนะครับเนี่ยสวยอยู่ ชึบ ทีม G นะครับทีมไดโนนะครับ Royal Flush นะครับ Amber Mammoth นะครับ แล้วก็ Amethyst Cat นะครับเวอร์ชัน Normal Parallel Rare นั่นเองนะครับ แล้วก็ซองสุดท้ายของบล็อกนี้นั่นเองนะครับฟึบ แมลงนะครับ Stonehenge นะครับ Amethyst Cat นะครับ น่าจะมาครบแล้วนะเนี่ย หรือเกินแล้วก็ไม่ทราบเหมือนกันครับกรงเล็บดำครับ แล้วก็ Normal Parallel Rare ของ Amazoness นั่นเองนะครับ ก็เท่ากับว่าบล็อกนี้นะครับ เราได้การ์ดหน้ากล่องครบเซตเลยนะครับ 3 ใบนะครับ เรียกได้ว่าเจ๋งจริงๆนะครับท่านผู้ชม หลังจากนี้ครับเราจะมาแกะเพิ่มกันอีก1บล็อกนั่นเองครับ มาดูซิว่าเราจะได้ Prismatic Secret Rare หรือเปล่าก็ชมได้เลยครับ โอเคบล็อกที่ 2 นะครับ ชึบ เยอะปุ๊บ Doodle Beast อีกแล้วนะครับ Stonehenge นะครับแมลงนะครับแมลงนะครับ แล้วก็ แจ็คแมมคิงนะครับปุ๊บ กับดัก Doodle Beast นะครับ Emerald Total นะครับ Deformer นะครับ นี้ไม่ทราบนะครับ แล้วก็กรงเล็บดำนะครับปุ๊บ โอเค กับดัก Amazoness นะครับทีม G นะครับ Intermate นะครับ Ultimate Conductor Tyranno นะครับ แล้วก็ Collector Rare นะครับ แม่ เซ็งจริง ๆ นะครับ และที่สำคัญเป็น Collector Rare ที่ผมไม่รู้ด้วยนะครับว่ามันคือธีมอะไรนะครับท่านผู้ชม <laughs> แม่เรียกว่ามาถ่ายคลิปแล้วยังไม่ทำการบ้านอีกนะครับท่านผู้ชม แต่ก็ถือว่าสวยอยู่นะครับสำหรับ Collector Rare นะครับเนี่ยวิบวิบวับวับอย่างนี้เนี่ย สวยจริงๆตุ๊บ ธีม G นะครับ อันนี้กระโหลกแก้วนะครับ Dungeon Dice นะครับ แล้วก็ Super Rare ใบนี้อีกแล้วนั่นเองนะครับ ปึ๊บธีม G นะครับDeformer นะครับ Dino นะครับ แล้วก็ Amethyst Cat นั่นเองนะครับ สัตว์อัญมณี Advance นะครับ ปั๊บ Amethyst Cat นะครับ ผมว่าเกินแล้วครับ แล้วก็ Cobalt Eagle นะครับ เครื่องจักรนะครับ Topaz Tiger นะครับแล้วก็แมลงนะครับปึ๊บ โอเคแจ็คแหม่มคิงนะครับแมลงนะครับ Doodle Beast นะครับ Shark นะครับแล้วก็โอ้ แม่สมแล้วนะครับที่ทำมันตอนเกริ่นคลิปนะครับไม่นึกว่าจะเปิดได้นะครับกับ Doodle Beast T-Rex ของเรานั่นเองนะครับแน่นอนนะครับว่าใบนี้นะครับเป็นใบสามัญนะครับแน่นอนว่าสายไดโนเสาร์ต้องใส่แน่นอนนั่นเองนะครับเพราะว่ามันเก่งมากๆเลยครับกับ Doodle Beast ใบนี้นะครับแถมมาในระดับ Ultra Rare ด้วยเนี่ยสวยจริงๆครับแล้วบวกกับการที่ art นะครับเหมือนเด็กอนุบาลวาดนะครับตัดเข้ากับฟลอยของ background ได้อย่างดีเยี่ยมนะครับเรียกได้ว่าเจ๋งมากๆเลยครับกับ Doodle Beast ใบนี้นะครับ หอมจริงๆหอมจริงๆชะโอเคครับกระดาษนะครับ Emerald Total นะครับ เครื่องจักรนะครับ Dungeon Dice Monster แล้วก็ธีม G นะครับวันนี้ออกมาบ่อยเหลือเกิน Amazoness นะครับ Apple Cyberse นะครับธีม G นะครับ Stonehenge นะครับแล้วก็ธีม G อีกหนึ่งใบนะครับ Amethyst Cat นะครับเวทใบนี้นะครับ Topaz Tiger นะครับอันนี้ไม่รู้นะครับแล้วก็ Fake Number 2 อีกแล้วนั่นเองนะครับและแล้วก็มาถึง5ซองสุดท้ายนั่นเองนะครับก็เรามาลุ้นกันเลยดีกว่านะครับว่าเราจะได้อะไรนั่นเองนะครับ ปึ๊บ Amber Mammoth นะครับ Amazoness นะครับธีม G นะครับฮีโร่นะครับแล้วก็วู้ ถือว่าของดีนะครับสัตว์อัญมณี Advance นะครับ Sapphire Pegasus นะครับ สวยงามมากๆเลยครับ art ค่อนข้างสวยด้วยบอกได้เลยครับว่าสวยมากๆเลยครับกับการที่อัญมณีด้านหลังครับตัดเข้ากับตัว art ของเปกาซัสนั่นเองนะครับ หอมหอมจริงๆครับรอบนี้ปึ๊บEntermate นะครับ Ultimate Conductor Tyranno นะครับธีม G นะครับไดโนนะครับแล้วก็ธีม G อีกหนึ่งใบนะครับ กะโหลกแก้วนะครับอีฮีโร่นะครับ นี้ไม่รู้ครับแล้วก็ super rare นะครับของธีม G นะครับ ออกมา2ใบนะครับช็อต Doodle Beast ครับEmerald Total นะครับกระดาษนะครับอันนี้นะครับแล้วก็ Stonehenge นะครับแบบ normal parallel rare นั่นเองนะครับสวยมาก และแล้วก็มาถึงซองสุดท้ายนะครับไม่น่าได้ Prismatic Secret Rare หรือการ์ดใบพิเศษใบไหนแล้วล่ะครับดูทรงนะครับก็เรามาแกะกันเลยแล้วกันนะครับ Doodle Beast นะครับ Stego นะครับ Dungeon Dice Monster Cobalt Eagle นะครับแมลงนะครับแล้วก็ตีม Shark นั่นเองนะครับก็ถือว่ารอบนี้นะครับเปิดเกลือไปให้ท่านผู้ชมนั่นเองนะครับเราก็ไม่ได้ทั้ง Prismatic Secret Rare นะครับหรือ Ultra Rare นะครับอย่าง Aqua Dolphin นั่นเองนะครับมาประดับบารมีก็ น่าเสียดายจริงๆครับก็นั่นแหละครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาพูดจบคลิปกันเลยแล้วกันนะครับ สำหรับ Animation Chronicle ปี 2022 นะครับผมเองก็ต้องให้คะแนนมันอยู่ที่ 7 เต็ม 10 นะครับบอกได้เลยนะครับว่าการนำการ์ดจากเมะมาสู่โลกแห่งความเป็นจริงอย่างที่ผมเคยบอกไปเมื่อ รอบที่แล้วนะครับ เป็นอะไรที่เจ๋งมากๆนะครับ ก็เรียกได้ว่าเอามาช่วยดึงดูดเหล่า boomer ยูกิโอทั้งหลายแหล่นะครับ มาเข้าสู่วงการยูกิโอนั่นเองนะครับ บอกตามตรงเลยนะครับว่าบล็อกบอลนี้นะครับทำการบ้านได้ดีมากนะครับ ถ้าเทียบกับบล็อก Animation Chronicle ยุคเก่านะครับ อย่างการเอา Prismatic Secret Rare นะครับมาเป็นตัวชูโรงของบล็อกนี้อย่าง Blue Eyes White Dragon และรวมถึงการนำการ์ดจากเมะมากมายนะครับที่ดัดแปลง art ออกมาให้ดูแล้วน่าสะสมมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย